สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นะคะ นี่เป็นเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาสำหรับธาตุไฟเมษสิงห์ธนู วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ Facebook ข้อความความรัก ถ้าไม่ติดภารกิจผู้อ่านจะเข้าไปอย่างสม่ำเสมอค่ะ Instagram สำหรับท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยวัตถุมงคลหรือหินมงคลกดติดตามได้เลยนะ บางชิ้นก็จะมีจำนวนจำกัดหรือมาเป็นบางรอบเท่านั้น เนื่องจากผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้านะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ Time Frame คลาดเคลื่อน รับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชม แล้วก็พร้อมๆกับตามวันที่ของ Channel นี้ค่ะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นความรักทั่วไปที่เป็นประเด็น ถ้าท่านใดจบไปแล้วไม่ได้คุยกันแล้วนานแล้วให้ไปดูที่หัวข้อคนโสด ผู้อ่านย้ำทุกครั้งเพราะพลังงานไม่ตรงแน่นอน เพราะคุณไม่ได้มีใครคนนั้นอยู่ในชีวิตแล้วนั่นเอง เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดู energy ตัวเขาตัวคุณภาพรวมสิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดพร้อมคำแนะนำ ขอทราบเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ เม energy คุณเป็น Emperor เรียกได้ว่าอยู่ในฐานที่มั่นโฟกัสที่ตัวคุณเท่านั้นในห้วงเวลานี้และนับจากนี้ ขอดู energy ตัวเขาค่ะ โอเค เป็น Eight of Cups Devil ค่ะ ขอดู Energy ตัวคุณ Queen of Pentacles King of Pentacles ขึ้นนะคะ Judgment โอเคค่ะ ผู้อ่านขอเลื่อนการ์ดให้นิดหนึ่งนะ จะได้มองเห็นได้ชัดๆเนาะ เอาละค่ะ ธาตุไฟ ตัวคุณในเวลานี้มี energy หลักเป็น Emperor นะคะ นั่นหมายความว่าในเวลานี้คุณโฟกัสอยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่ความรู้สึกคุณและใจของคุณเท่านั้นเป็นหลักนะ ในห้วงเวลานี้คุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับคนคนนี้แล้วก็เป็นไปได้นะ หรือว่าอยู่ในห้วงเวลาของการที่ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวคุณเอง แล้วมันทำให้คุณมีความสุขมากๆ ในห้วงเวลานี้ และแน่นอน Energy ของ Emperor ออกมาบอกว่าคุณจะไม่เป็นฝ่ายติดต่อกลับไปก่อนอย่างแน่นอนล่ะนะคะ ทีนี้ Energy เขาเป็น Eight of Cups เป็น Devil และ Six of Pentacles เขายังเต็มไปด้วยความรู้สึกรักในตัวคุณนะ ในความรู้สึกเขาเขามีความรู้สึกว่าเขาทุ่มเทให้หมดใจเลยนะ เขา offer คุณ แล้วก็อยากที่จะกลับมา offer คุณอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักความรู้สึกนะคะ เอ่อ Energy The Devil โอ้โห เขาค่อนข้างจะหงุดหงิดใจนะคะ แต่ไม่ได้แสดงออกมาให้ใครได้รู้ หงุดหงิดใจนะ Energy ของความหึงหวงด้วย เขามีความรู้สึกว่าคุณน่าที่จะมีคนอื่น คุณน่าที่จะมีคนอื่นนอกเหนือจากเขาในห้วงเวลานี้นะ หงุดหงิด แล้วก็พอเวลานึกถึงเรื่องเดิมๆเนี่ย เขาก็มีความรู้สึกว่า เขาเป็นฝ่ายถูกกระทำ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายให้มากกว่าด้วยซ้ำไปนะ คิดในมุมมองของ The Devil ก็คือเขาจะค่อนข้างเข้าข้างอารมณ์ความรู้สึกตัวเขาเองเป็นหลักนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ด้วยความรักที่เขามีให้คุณ ความหลงไหล passion ต่างๆนานา มันทำให้เขาอดคิดถึงคุณไม่ได้ แล้วก็อยากที่จะได้คุณกลับคืนมานะ แต่จะทำยังไงถึงจะได้คุณกลับคืนมา แน่นอนว่าเขารู้ว่าเขาจะต้องเป็นฝ่าย take action และเขาจะต้อง take action ในเร็วๆนี้ ในการอาจจะส่งข้อความแสดงออกซึ่งความรู้สึกต่างๆ นานาให้คุณได้รับรู้มากยิ่งขึ้นนะ อาจจะกลับมาพร้อมกับคำขอโทษด้วยก็เป็นไปได้ นี้ตัวคุณเป็น Queen of Pentacle และ King of Pentacle Energy Soulmate อยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่าคุณมีความรู้สึกว่า คุณต้องการดีลกับคนที่ใช่ คุณต้องการดีลกับ Soulmate กับความรักในชีวิตของคุณเท่านั้น และใช่ค่ะ คุณเองก็ยังมีความรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่ แต่ติดตรงที่ว่าทำไมในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่มีความลงตัว ไม่มีความเข้าอกเข้าใจกันสักทีหนึ่งนะคะ ในท้ายที่สุด Energy Reverse ออกมาบอกว่าคุณจะค่อยๆทำใจแล้วก็ตัดสินใจในการที่จะปรับปรุงตัวคุณเอง ในการที่เริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ เพื่อที่จะพร้อมที่จะได้พบเจอกับ soulmate ของคุณ Energy Soulmate ขึ้นตรงนี้ผู้อ่านมองดูบางท่าน อาจจะมีเกณฑ์ได้พบสิ่งใหม่ๆ หรือว่าได้พบรักครั้งใหม่ ซึ่งคนคนนี้เป็น soulmate ด้วยก็เป็นไปได้ ทีนี้ take action ยังไงในความสัมพันธ์ ตัวเขาเป็น The Tower เขาคงจะอาจจะติดต่อกลับมาแบบชนิดที่เรียกว่าคุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะ พูดคุยปรับความเข้าใจแล้วก็อาจจะขอพัฒนาปรับปรุงนิสัยใจคอเขาให้ดีมากยิ่งขึ้น ตัวคุณเองเป็น The World คุณ Energy ของ The World มันคือการโฟกัสเป้าหมายไปยังสิ่งใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้น คุณอาจจะอยากจะหลุดจากวังวนเดิมๆ หรือว่า toxic ดราม่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณอยากที่จะยุติมันลงนะ เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าคนคนนี้ energy เขาก็ค่อนข้างที่จะ เวลาที่คุณดีลกับคนคนนี้มันก็มีความรู้สึกที่ toxic เหมือนกันเนาะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หมายถึงไม่ค่อยเข้าใจเลย แล้วก็มีเรื่องชู้สาวเรื่องอารมณ์ความรู้สึกหึงหวงนะเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเนาะมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าจะให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเช่นเดียวกัน Seven of Wands เขาน่าที่จะกลับมาแล้วก็ต่อสู้เพื่อที่จะมีคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง หรือการกลับมาครั้งนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องปะทะคารม ตัวคุณ Seven of Wands คุณจะต่อสู้เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณจะต่อสู้เพื่อโลกใบใหม่ของคุณเท่านั้น Judgment มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ซึ่งพออ่านมองดู คุณอาจจะตัดสินใจเลือกเริ่มต้นใหม่กับ soulmate ของคุณก็เป็นไปได้ แต่แน่นอนค่ะ Judgment Energy ของ Reunion เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมา เพื่อที่จะพยายามดึงคุณกลับเข้าไปในชีวิต หรือว่ามีคุณไว้ในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แต่พออ่านมองดูคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ การกลับมาของเขาก็เขา คุณอาจจะไม่ใช่คนเดิมสำหรับเขาอีกต่อไปแล้วก็เป็นไปได้นะ อ่าละ Future Love Angel Answer มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ Success In the near future ค่ะ ขออีกหนึ่งใบเป็น โอเคนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์แบบที่คุณคิดและต้องการและที่คุณคาดหวัง ซึ่งผู้อ่านมองดูว่าคุณคาดหวังความรักครั้งใหม่ที่อยากที่จะให้เกิดขึ้น คุณต้องการพบเจอ soulmate คู่แท้ของคุณนะ Ask your angel ค่ะ คุณเริ่มต้นขอสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับตัวคุณ และในเร็วๆนี้ผู้อ่านมองดูว่ามีเกณฑ์ความเป็นไปได้ว่าโชคชะตาคุณเปลี่ยนความตั้งใจคุณเปลี่ยนก็อาจจะทำให้คุณได้พบเจอกับ soulmate ที่แท้จริงของคุณ เพราะ energy ของคุณมันคือการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะ เอาละค่ะ ขอคำแนะนำจากเรเวนหน่อย เอาละ energy ออกมาบอกว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องปกป้องความรู้สึกตัวคุณเองให้มากๆเยอะๆนะ แล้วก็อาจมีบางครั้งเพราะ energy ของความเป็น Queen of Pentacles เนาะอาจจะมีการคิดถึงเรื่องราวเดิมๆบ้างนะคะ ว่าทำไมมันถึงไม่สมบูรณ์แบบอาจจะเต็มไปด้วยคำถามแต่ ให้เปลี่ยนใหม่เนาะโฟกัสไปที่ความสุขที่คุณอยากที่จะให้เกิด มันคือการปกป้องความรู้สึกตัวคุณเองได้ดีที่สุดนะคะ เพราะบางครั้งเรื่องราวที่ผ่านไปแล้วเราไม่สามารถที่จะแก้ไขใหม่ได้ แต่เราสามารถทำชีวิตใหม่เราอะให้ดีขึ้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ โอ้ Joy นับจากนี้เตรียมพร้อมรับความสุขความสำเร็จนะ Success ขึ้นสองครั้งความสุขในชีวิต ความรักในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ เตรียมตัวรับสิ่งดีๆ แล้วก็ยิ้มรับกับสิ่งนั้นได้เลยนะ คือหมายถึงโฟกัสไปที่ความสุขที่คุณจะได้รับ หรือได้รับอยู่ในเวลานี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับคุณนะ Kindness of Angel อยากจะบอกคุณว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าสิ่งที่คุณภาวนาวอนขอ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องแตกต่างไปจากเดิมที่คุณเคยพบเจออยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้มีประสิทธิภาพที่สุดทำให้ผลลัพธ์ในชีวิตความรักของคุณแตกต่างไปจากเดิมมากที่สุด ใช้เวลาห้วงเวลานับจากนี้นะคะ หมกมุ่นอยู่แก่แต่กับความสุขที่คุณต้องการที่จะให้เกิดขึ้น ทำวันนี้ให้ดีที่สุด มีความสุขในแต่ละวัน คือหมกมุ่นกับความรู้สึกตัวคุณเอง ไม่ต้องไปหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วคุณจะยิ่งดึงดูดนะคะ คนที่ใช่โซเมตรักแท้ที่คุณต้องการเนี่ย เขาจะได้เข้ามาสู่ชีวิตคุณเร็วขึ้น แต่มองดูเหมือนหน้าที่จะเร็วๆนี้นะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้ธาตุไฟนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ